เที่ยวไปแต่ได้เงินด้วยทำแบบนี้ทำแบบไหน ข้อแรกเลยนะ คุณต้องทำงานที่คุณสามารถทำที่ไหนก็ได้ หมายความว่ามันไม่ได้fix ตายตัวว่าคุณจะต้องอยู่ที่ออฟฟิศเท่านั้น ถ้าไม่จำเป็น ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ออฟฟิศเท่านั้นก็ได้ คุณสามารถขึ้นเหนือลงใต้ และยังสามารถทำงานได้อยู่ นั่นก็คืองานออนไลน์นั่นเอง งานออนไลน์ก็จะทำให้คุณแบบอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้เหมือนที่ครูที่ทำอยู่นะคะ ตอนนี้ครูที่อยู่ที่ UK อยู่ที่ลอนดอนครูที่ทำงานไหมก็ไม่ได้ถือว่าเป็นงาน100%ถือว่าเป็นการเที่ยวมากกว่า แต่เงินก็ยังเข้าอยู่ และถ้าครูจะทำงานครูก็ยังสามารถทำงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันคือออนไลน์มันไปทั่วทุกที่นี่คือข้อแรกที่จะบอก เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถที่จะทำอาชีพอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ในที่ใดที่หนึ่งก็ได้ คุณก็จะสามารถไปในทุกที่ได้เที่ยวด้วยได้ทำงานด้วยได้ แล้วเงินก็เข้ามาง่าย ๆด้วย ให้คุณกล้าที่จะตั้งความปรารถนาของคุณเลยว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ คุณต้องการออกแบบชีวิตของคุณให้เป็นแบบไหน อย่างครูที่กล้าออกแบบชีวิตของตนเอง กล้าที่จะฉีกออกจากรูปแบบเดิมๆว่า ฉันไม่จำเป็นต้องทำงานอยู่กับที่ก็ได้ ฉันไม่อยากจะออกไปหาลูกค้า แต่ฉันจะให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทั้งที่ไม่รู้เลยตอนนั้นว่าจะมีรูปแบบงานไหนที่มาเสิร์ฟแต่สุดท้ายพอเรากำหนดความปรารถนาไปแล้วอะงานก็เสิร์ฟเรา อย่างที่สองเที่ยวไปแล้วทำไมได้เงินอีกนะคะอาชีพของคุณมันจะต้องเสิร์ฟผู้คนนะคะให้คุณค่าให้ประโยชน์กับผู้คน แล้วคุณจะเงินหลั่งไหลเข้ามาได้ตลอด สามารถให้คุณค่าของผู้คน แล้วก็ให้ประโยชน์กับผู้คนได้ เงินจะเข้ามาง่ายมากนะคะ คือที่ครูจะบอกก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องขายของที่มันมีเป็นจับต้องได้อะถูกไหมคะเพราะงานที่คุณจะต้องขายของแบบจับต้องได้อะคุณอาจจะต้องแบบต้องมีการส่งต้องมีการมันต้องเป็นจับต้องได้อะมันจะไม่สามารถไปไหนก็ได้อะดิคุณจะต้องทำงานที่มันออนไลน์จริงๆอะซึ่งมันปราศจากเรื่องของการขนส่ง ปราศจากเรื่องของการจับต้องจริง ๆ ไม่งั้นอะคุณจะเหนื่อยที่จะต้องเดี๋ยวจะต้องไปนั่งส่งของอีกสินค้าของคุณเนี่ยมันจะต้องเป็นสินค้าที่ไม่ต้องทำให้คุณแบบปวดหัวและยุ่งยากในการแบบจะต้องมานั่งคอย control ในการส่ง หรือถ้าคุณเป็นแบบนั้นคุณอาจจะต้องมีทีมที่ support คุณได้นะคะ ไม่ใช่คุณจะต้องลงมือทำเองทุกอย่าง ไม่งั้นคุณจะไม่ได้สามารถไปเที่ยวแล้วได้เงินได้เลย เพราะว่ามันจะต้องอาศัยคุณเนี่ยที่จะต้องไปลงมือ action ทำสิ่งนั้นอยู่นะคะสิ่งที่ครูจะบอกข้อนี้ก็คือ 2.1 ผลิต 1 ครั้งทำเงินได้ทั้งชีวิต 2.2 สินค้านั้นจะต้องเป็นสินค้าที่ปราศจากการขนส่งที่จะต้องใช้ขนส่งโดยการแพ็คหรือพัสดุ หรือจะต้องจัดส่งที่มันยุ่งยาก ถ้าคุณมีสินค้าที่เป็นลักษณะแบบนี้คุณจะต้องจัดการ manage อย่างดีเลย โดยที่คุณไม่ต้องไปลงมือทำเอง โอเคไหมคะ 2.3 คือสินค้าความรู้จะเสิร์ฟทั้ง 2 อย่างที่ครูพูดมา นั่นก็คือผลิต 1 ครั้ง ทำเงินได้ทั้งชีวิต 2 คือไม่จำเป็นต้องแบบส่งยากเลย คือเราขายแบบออนไลน์นะคะจัดออนไลน์จัดสัมมนาออนไลน์ หรือว่าจัดคอร์สเป็นออนไลน์ หรือจะเป็นอีบุ๊กก็ได้นะคะ ที่สามารถจัดส่งได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปแพ็คสินค้า โอเคไหมคะ อันนี้ออนไลน์ 100%เลยนะ ออนไลน์มีหลายรูปแบบมาจากข้อที่ 1 ที่ครูบอกว่าต้องเลือกอาชีพใช่ไหมแล้วครูก็บอกว่าพวกคุณต้องทำออนไลน์ มันถึงจะสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ กับ 2 คือคุณจะต้องขายสินค้าที่มันให้คุณค่าและให้ประโยชน์คนและสินค้านั้นน่ะผลิตหนึ่งครั้งทำเงินได้ทั้งชีวิต และไม่ต้องวุ่นวายในการจัดส่งนั่นคือข้อที่ 2 ออนไลน์ที่ให้ความรู้คนนะคะ เราสามารถที่จะลดต้นทุนในการจ้างคนได้เยอะมาก ถ้าใครแบบอยากจะรู้ว่าเฮ้ยครูแล้วไองานออนไลน์ที่มันขายสินค้าที่เป็นความรู้เนี่ยมันทำยังไงนะคะครูที่ก็มีสอนนะคะเป็นรูปแบบของการ coaching ก็มี หรือว่าจะเป็นเข้าโปรแกรมให้เอาแบบดังและรวยในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ได้เลยก็เป็นโปรแกรม mentor นะคะ mentor program ก็จะอยู่กับครูเคที่เนี่ย3เดือนด้วยกันครูก็จะโค้ชทุกอย่างหมดเลยครูอยากจะบอกว่าพวกคุณต้องหา mentor ที่เก่งๆ สักคนหนึ่งที่เขาแบบลงมือทำจริง ๆ ในด้านนี้ไกด์ให้คุณเท่านั้นไม่งั้นคุณจะต่อต้านอ่ะคุณจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มาเจอกันได้นะคะครูที่สอนเป็นแบบออนไลน์ก็มี ถ้าไม่อยากจะ mentor ก็มา private coaching one on one ก็ได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 159,000 บาทนะคะ หรือว่าถ้ายังแบบไม่สะดวกที่จะเจอตัวแบบเป็น one on one ก็มาเรียนแบบกลุ่มก็ได้นะคะ แบบกรุ๊ปอยู่ที่ 99,000 บาทนะคะ แบบกรุ๊ปก็คือเป็นกลุ่มครูรับแค่ 4 คน ก็คือดูแล coaching ให้ความรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ ออนไลน์เนี่ยครูที่ก็มีคอร์สออนไลน์สอนเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ตั้งแต่ zero ถึง hero อ่ะตั้งแต่คุณยัง basic เป็น baby อยู่จนถึงขั้นที่คุณสามารถที่จะโอ้สร้างเงินสร้างคอร์สบนโลกออนไลน์ได้เลยนะคะคอร์สออนไลน์คอร์สนี้ชื่อว่า Online Super Rich นะคะเป็นคอร์สที่สอนสร้างตัวตนเลยนะคะ แต่ว่าครูที่สอนไว้เป็นแบบออนไลน์ ถ้าใครแบบยังจำกัดงบอยู่ก็มาเรียนเป็นแบบออนไลน์ก่อนก็ได้นะคะ ในราคาพิเศษเพียง 12,900 บาท จากปกติ 29,900 บาทนะคะ ไลฟ์นี้ครูที่ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ love you.